แบบนี้คนญี่ปุ่นจีบหรือแค่เพื่อน ชวนไปคาราโอเกะสองคน
คิดว่าจีบค่ะ
เอ้ยเคยโดนชวนไหมคะ
เคย
อุ๊ย
มา
ไปไหมคะ
ไป <laughs> ไปกับคนที่แบบคิดว่าไว้ใจ
มากค่ะ หลังกินข้าวชวนไปร้านที่สองต่อ
อาจจะเพื่อน
อ่า
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเยอะอ่ะส่วนใหญ่ก็แบบว่าไปร้านแรกเสร็จก็กินกลุ่มๆแล้วก็ไปร้านที่สองอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อืมจริงจริงผู้ชายชวนไปร้านที่สองบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมี ไปส่งที่บ้านแต่จริงๆแล้วว่าบ้านคนละทาง
อาจจะจ
อืมอาจีจะจีบ
บมีความเป็นไปได้จีบเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนเฉยๆส่วนใหญ่ก็จะถึงแค่สถานี
เออ เออด้วยกันจนถึงรถไฟรอบสุดท้าย
เพื่อน
อืมเพื่อนก็เยอะเนาะเออเออ
เพื่อนก็เยอะใช่แบบเมาท์มอยกันเสร็จ ก็แบบว่า
อืม
อยากเมาท์มอยก็อยู่จนถึงรถไฟสุดท้าย
รถไฟสุดท้ายปรึกษาเรื่องลับๆส่วนตัว บ่อยๆสองคน
เพื่อน
เอาเพื่อน
เออเพื่อน
แม้จะเป็นเพื่อนผู้ชายก็ตาม
ใช่คิดว่าถ้าแบบถ้าจีบก็จะเป็นแนวแบบว่ายังไม่บอกเรื่องส่วนตัวขนาดนั้น
อ๋อ แล้วแฟนปัจจุบันนี้จีบยังไงคะ
คือแบบว่ารู้จักผ่านเพื่อนของเพื่อนมาก่อนก็รู้จักกันก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มชวนกันไปสองคน
อ่าฝากติดตามช่องของฟางจังชื่ออะไรนะคะ
อ่า ช่อง TikTok ช่องวาระจังค่ะ
วาลาจังนะคะโยโรชิกุค่ะ
ค่ะ